ให้ไพ่เล่าเรื่องวันนี้มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ ใบที่1การสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยเนาะก่อนที่จะพูดสิ่งใดออกไปเนี่ยให้ค่อยๆคิดทบทวนอย่างรอบคอบเพราะว่าเมื่อเราพูดสิ่งเหล่านั้นออกไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถดึงคำนั้นกลับมาสู่เราได้จะพูดอะไรก็ให้มีสติในการสื่อสารนะคะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาค่ะใบนี้คือพื้นที่แห่งปัญญาค่ะเมื่อเรามีการสื่อสารที่ดีนะนั่นหมายความว่าเราใช้สติและปัญญาของเราอย่างรอบคอบก่อนที่เราจะลงมือทำสิ่งใดความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะขออีกหนึ่งใบนะคะสรุปในวันนี้ค่ะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นนะคะคุณมีเทวดาประจำตัวที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาคุณอยู่ด้วยค่ะการทำอะไรอย่างที่มีสติอยู่ในเส้นทางที่ถูกที่ควรระมัดระวังในเรื่องของสิ่งที่มันจะเป็นผลกระทบต่อตัวเองและผู้อื่นเทวดาจะรักคุณค่ะจึงไม่แปลกที่คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีผู้ใหญ่คอยปกปักคุ้มครองอยู่เสมอตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ขอให้คุณโชคดีนะคะและนี่คือสารจากไพ่ในวันนี้ค่ะ